สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในช่วงปิดภาคการศึกษาที่ผ่านมามีนักเรียนโรงเรียนของเรา ไปสร้างชื่อเสียงระดับนานาชาติ ขอเชิญอานนท์ ขึ้นมาบนเวทีฮะ
ที่สังเกตเห็นชัดเจนมากในหนังเรื่องนี้แล้วก็มีการตีความด้วยความเข้าใจของตัวเองคือเรื่องภาพถ่ายที่แสดงว่าในโรงเรียนอะไรเงี้ยห้องเรียนหรือว่าห้องพักครูหรือว่าอะไรพวกนี้อย่างหนึ่งที่รู้สึกประทับใจมากคือโอ้ทุกอย่างสะอาดมาก
อืม อืม อืม
very clean ทุกอย่างเรียบร้อยเป็นระเบียบเป๊ะเป๊ะเป๊ะห้องพักครูนี่ก็แฟ้มเรียงกันปั๊บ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 โรงเรียนอะไรก็พื้นสะอาดไม่มีอะไรรกเกะกะใช่ไหมแล้วก็มีซีนหนึ่งที่แบบมีภารโรงมาถูพื้นกัน
อืม อืม อืมอืม
คือทุกอย่างต้องเนี้ยบต้องปิ๊งอะไรเงี้ยซึ่งก็ดูแล้วมันก็เป็นอะไรที่โรงเรียนสมัยก่อนเนี่ยจำได้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ครูเน้นอยู่เสมอว่าต้องทำเวรนะ
ครับ อืม
แล้วก็
ต้องเคาะแปรง
เคาะแปรง
<laughs> ใช่
ต้องกวาดถูพื้นเทอมหนึ่งก็จะมีการขัดพื้นทีนึงก็ต้องรักษาความสะอาดเพราะฉะนั้นโต๊ะเรียนอะไรถึงแม้จะเป็นของเก่าอะไรเงี้ยแต่ว่าดูแลความสะอาดเนี้ยบทุกอย่างซึ่งพอดูแล้วก็นึกย้อนกลับไปถึงค่านิยมรู้สึกว่ามันเป็น
อาใช่ๆๆอาใช่ ใช่ๆๆ อืมอืม
message หนึ่งที่อยู่ในหนังด้วยหรือเปล่าเพราะว่าที่เข้าใจคือพยายามจะ
อืม
suggest ว่าภายนอกพื้นผิวเนี่ยทำให้ทุกอย่างดูสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ว่าพอเริ่มเข้ามาถึงเนื้อในแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่อาจจะไม่ค่อยสะอาดอย่างที่เราคิดใช่ไหมอย่างเช่นว่าผู้ปกครองต้องการจะเอาลูกเข้าเนี่ยก็มาคุยกับผอ.แล้วก็บอกว่าช่วยหน่อยได้ไหมผอ.ก็ถามว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าโรงเรียนจะได้อะไรอะไรเงี้ย
อืม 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 อืมๆๆ อาอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วก็ มีครูติวนักเรียนใช่ไหมแล้วก็บอกข้อสอบสุดท้ายก็รับเงินแทนที่จะตั้งใจสอนในห้องเรียนเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นแมสเสจอย่างหนึ่งที่ว่าบางทีดูแต่ภายนอกเหมือนทุกอย่างมันสะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบแต่ความจริงลึกๆข้างในเนี่ยมันยังมีปัญหาอยู่เยอะลองคิดว่าถ้าสมมติเป็นชาวต่างชาติมามองเงี้ยถ้าสมมติว่าคนอเมริกันมาดูเทียบกับ
อืม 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 ข้างในนี่มันแบบ
high school ในอเมริกาเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหแม่งตรงกันข้ามมาก
ของเขาอะนะครับครับ <chuckles> คนละแบบเลยใช่ไหม
เพราะว่า high school อเมริกาเนี่ยไม่ได้พยายามที่จะรักษาภาพลักษณ์ภายนอกให้ดูเรียบร้อยเลย
อืม
กำแพงก็อาจจะมีกราฟฟิตี้เต็มไปหมดใช่ไหมในห้องเรียนนักเรียนก็ผู้ชายก็อาจจะกางเกงหลุดลงมาครึ่งก้นอะไรเงี้ยเวลานั่งในห้องบางทีก็ยกเท้าขึ้นมาใส่อาจารย์อะไรเงี้ยซึ่งทุกอย่างปัญหาอะไรมันโผล่ขึ้นมาให้เห็น
อืม อือๆๆๆ อืม อือๆๆ อืม
ไม่มีการปกปิด
อืมอืม
มีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมก็เห็นกันอยู่ชัดๆมีปัญหาเรื่องการความประพฤติอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างจะแบบว่าเห็นอยู่ตามตาอะไรเงี้ยไม่มีความพยายามที่จะปกปิดทำให้ภายนอกมันดูเรียบร้อยเหมือนกับโรงเรียนไทยก็คิดว่าถ้าอย่างอเมริกันมาดูเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเมืองไทยนี่ก็น่าชื่นชมระดับหนึ่งนะที่อย่างน้อยภายนอกเนี่ยก็ทำให้มันดูเรียบร้อยได้แล้วก็คนที่ต้องการจะตั้งใจเรียนคนที่ต้องการจะอยู่ในระบบแล้วก็อยู่ในครรลองเนี่ยก็อาจจะบอกว่าอยู่ในเชลได้ที่ทำให้ไม่รู้ว่าความจริงภายนอกหรือว่าลึกๆมันมีอะไรที่ไม่ดีอยู่นะแต่ว่าเราก็ยังสามารถที่จะอยู่ในโลกที่สวยงามของเราได้อะไรเงี้ยก็อาจจะมองในแง่นั้นได้เหมือนกัน
อืม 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 อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม
โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าเรื่องการพยายามทำภายนอกให้มันดูดีเนี่ยมันก็มีประโยชน์มีคุณค่าของมันเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าไม่ว่าจะใน
อืม
สังคมไหนเนี่ยแน่นอนมันก็มีปัญหา มันก็มีความฟอนเฟะอยู่บ้างในระบบที่มันอาจจะไม่ perfect ใช่ไหมแต่ว่าอย่างน้อยถ้าทำให้ภายนอกมันดูเรียบร้อยเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่า
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการจะเป็นนะอันนี้คือไอเดียของเราเราต้องการให้ทุกคนรู้หน้าที่มีความดูแลสิ่งแวดล้อมของเราให้สะอาดเรียบร้อยถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าระบบของเราไม่ได้สมบูรณ์
อืม อืม อืม
perfect 100%แต่อย่างน้อยเราก็พยายามคือสิ่งที่เราสามารถควบคุมดูแลได้เนี่ยเราก็ทำอย่างเต็มที่เพื่อให้มันดูสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดี
อืม
ซึ่งมันอาจจะดูเป็นเรื่องแบบผักชีโรยหน้าหรือว่าเปลือกภายนอกใช่ไหมแต่ว่าหลายๆคนเขาก็เชื่อเหมือนกันว่าถ้าจะเริ่มจากตรงไหนก็ต้องเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่ก่อน
อืม
อย่างมีคลิปหนึ่งที่ไวรัลมากเลยเป็นทหารใช่ไหมเขาบอกว่ามาพูดตอนงาน graduation เขาบอกว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยตื่นขึ้นมาทำเตียงก่อนนะ
อ๋อครับ อืม
เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำให้มันเป๊ะก่อนไอ้ปัญหาใหญ่ๆนี่บางทีเราแก้ไม่ได้ แต่ว่าเรื่องอะไรที่มันอยู่ใน control ของเราเนี่ยทำให้มันดีที่สุดจอร์แดนพีเตอร์สันก็เน้นเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าเริ่มจากไหน
อืม
clean your room ทำให้ห้องคุณเนี่ยสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยที่สุด หลังจากนั้นเนี่ยปัญหาใหญ่ๆ มันก็จะค่อยๆ เราค่อยๆทำมันได้ แต่ถ้าสมมติไปบอกว่าโอ้โหจะแก้ระบบแก้โครงสร้างอะไรก่อนเนี่ยโดยที่ไอ้เรื่องความสะอาดความเรียบร้อยความเป็นระเบียบมันยังฟอนเฟะอยู่เลยเนี่ยบางทีมันก็ไม่สามารถจะไปถึงจุดนั้นได้
อืม อืม อืม
ก็อาจจะมองได้เหมือนกันว่าแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเปลือกเรื่องผิวเผิน นักเรียนจะเรียนเก่งหรือเปล่าพูดภาษาอังกฤษได้หรือเปล่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าห้องเรียนมันสะอาดแค่ไหน
อืม
แต่อย่างน้อยมันก็เป็นการแสดงออกว่าเฮ้ยทุกคนซีเรียสนะ
อืมอืม
บางทีเดินเข้าไปในโรงเรียน Public School ในอเมริกาเนี่ยคือความรู้สึกแรกคือไม่มีใครซีเรียสอะ
อืม
นักเรียนก็ไม่ได้ซีเรียสจริงจังเรื่องการเรียนดูการแต่งตัวดู attitude ในห้องเรียน ดูผนังดูอะไรพวกนี้มันแบบว่า not serious คือถ้าตรงนั้นมันไม่มีเนี่ยก้าวต่อไปที่จะพูดถึงเรื่องการปฏิรูปการปรับปรุงโครงสร้างเนี่ยมันก็อาจจะไปได้ยากกว่า
อืม